สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมจะพามารู้จักกับว่าน ชนิดหนึ่งนะครับ ว่านชนิดนี้ชื่อว่านพญาไก่แดงนะครับ เปรียบเสมือน เป็นเจ้าแห่ง ว่านที่มีความเมตตามหานิยมเลยนะครับ เป็นว่านมงคลนะครับ ผู้ที่มีไว้จะมีโชคลาภค้าขายร่ำรวยนะครับและยังมี ดีทางด้านคงกระพันชาตรีอีกด้วย นักสะสมว่านนิยมปลูกลงกระถางไว้ในบ้าน ในร้านขายของหรือบริษัทห้างร้านของตัวเองนะครับ คนโบราณก็มักจะเอาหัวว่านหรือเอาทุกส่วนทั้งห้าของว่านชนิดนี้ บดแล้วเอามาผสม กับสีผึ้งใช้ ตาปากหรือว่าหน้าผากนะครับ ในยามที่ออกไปติดต่อ ด้าน การงานธุรกิจหรือว่าไปเที่ยวนะครับ ว่านชนิดนี้เป็นว่านที่มีความเมตตามหานิยมสูงมากนะครับ ผู้ที่ นิยมเรื่อง ว่านนะครับก็มักจะขวนขวายที่ อยากจะมีไว้ในบ้านของตัวเองนะครับ ลักษณะของเขาก็ จะมีลำต้นสีแดงนะครับ ลำต้นสีแดงก็ใต้ใบก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับ บางต้นก็ จะมี ก้านเขียวก็มีนะครับ ในต้นเดียวกันนะครับ ลักษณะของหัวก็คือ เหมือนหัวกระชายนะครับ จะเป็นไหลมากกว่านะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นหัวใหญ่เหมือนอย่างพวกกระมิ้นหรือว่า ว่าน ชนิดอื่นๆในหลายๆชนิดนะครับ ดอกก็จะขึ้นทางด้านข้างนะครับ ดอกก็จะขึ้นทางด้านข้างของลำต้นนะครับจะขึ้นทาง ไม่ได้ขึ้นตรงยอดนะครับนี่นะครับ ลักษณะของดอกของเขานะครับ ต้นเล็กนิดเดียวนะครับผมเห็นใน Lazada ต้นเดียวเท่านี้นะครับปลูกลงกระถางแล้วก็ประกาศขายเป็นพันเลยนะครับ ว่านชนิดนี้ เป็นที่นิยมก็จริงนะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นว่านที่หาง่ายนะครับ หายากมากๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีอยู่ในทุกพื้นที่นะครับ ที่ผมมีนี่ก็เพราะว่า ผมเป็นคนที่มีความสนใจในด้านเรื่องของว่านนะครับ แล้วก็ ผมก็เป็นหมอยานะครับ ก็เรียนรู้ไว้จากท่านก็มากพอสมควรนะครับ แต่ก็ ผมไม่ได้เป็นหมอยานะครับ ผมเป็นคนที่ชอบสะสมว่านนะครับ สวยมากนะครับ ลักษณะของใบและก็ลำต้นของเขานะ ต้นนี้ผมปลูกไว้เมื่อประมาณ5 เดือนแล้วนะ ต้นนี้คือผมตั้งใจถอนไม้ดูนะครับ จากในแปลงที่ผมปลูกไว้นะครับ ว่านที่มี ความเมตตามหานิยมสูง และก็มีดีไปทางด้านคงกระพันชาตรีด้วยก็ มักจะเป็นที่หลงไหลของนักสะสมว่านนะครับ และก็เขาเป็นต้นไม้ที่สวยมากนะครับ เชื่อกันว่า ใครมีว่านชนิดนี้ไว้ครอบครองหรือว่า มีปลูกไว้ในบ้านของตนเองก็ จะมีแต่ความโชคดีนะครับ แล้วก็ เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ ทำธุรกิจ การงานด้านใดก็จะทำให้มีแต่ความรุ่งเรืองนะครับ นี่เป็นเรื่องเล่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อๆกันมานะครับ ผมจึงเอามาลงให้ได้ชมกัน ครับชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปต่อไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีความรู้เรื่องว่าน ชนิดนี้ แล้วก็รู้ว่า เขาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์ติชมมาตรง ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ ไม่ได้รู้ทั้งหมดว่าว่านชนิดนี้ มีดีในด้านใดๆ กี่ด้านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ